มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง เขาคนนี้ทำให้ทุกสิ่งล่องหนได้ จนใครๆก็เรียกเขาว่า Invisible Man
ทำไมบ้านรกขนาดเนี้ย เก็บให้เรียบร้อยเลยนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
จานล่ะ รู้ว่าทำให้ล่องหนได้ แต่เอกสารค่าบ้าน ไม่ต้องล่องหนได้ไหม ย้ายบ้านมา3 เดือนแล้วยังไม่เจอเลย
พี่ไม่รู้ พี่ไม่ได้ทำจ้ะที่รัก
พี่เขาไม่ได้ทำให้ล่องหนหรอกครับ แต่เพราะย้ายเข้าบ้านใหม่ แล้วไม่ได้แจ้งอัปเดตที่อยู่กับ SCB ต่างหาก
เราจะต้องทำยังไงอะ
ก็แค่นำบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมสมุดบัญชีเงินฝาก ไปอัปเดตข้อมูลที่ SCB ได้ทุกสาขา หรือจะอัปเดตผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ก็ได้ ง่ายๆ แค่เนี้ย
ไปทำ ไป
อัปเดตข้อมูลกับ SCB ชีวิตดีไม่ง้อฮีโร่